ผมแอดมิน NTW Production นะครับ ขายของธรรมดาโลกไม่จำ ดูไว้ครับผม ไฟยาว 1.2 เมตร 220 โวลต์ เปิดปิดด้วยรีโมท แจ๋วไหมล่ะ แจ๋วไม่แจ๋วดูเอา นะครับ ระบบ control RC Relay Switch นะครับผม สินค้าขายดีอันดับหนึ่งของ NTW Production ขายไม่ได้ให้มันรู้ไปดิ ธรรมดาโลกไม่จำ <laughs> เอามา ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวนี้นะครับผมเป็น RC Relay Switch นะครับของผมเองนะครับของ NTW Production นะครับนี่นะครับ ลักษณะสวยงามนะครับผมเคลือบฟิล์มใสดีๆครับผมเงาวาร์ปนะครับ ระบบรีเลย์นะครับผมขับโหลดสูงสุดได้ที่ 10 แอมป์นะครับผม รองรับไฟนะครับ ตรงนี้นะครับผม NCNO Common นะครับผมตั้งแต่ 0 โวลต์เลยนะครับจนถึง 250 โวลต์นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับก็ไปต่อกับ receiver นะครับผม รองรับไฟเลี้ยงของ receive นะครับผมอยู่ที่ 4 ถึง 6 โวลต์นะครับ 4.5 ถึง 6 โวลต์นะครับ ผมไม่แนะนำเกิน 6 โวลต์นะครับ ถ้าเกิน 6 โวลต์ตัวนี้อาจจะเสียนะครับผม ตัวนี้ต้องควบคุมในเรื่องของไฟเลี้ยง receive นะครับผมห้ามเกิน 6 โวลต์นะครับ วิธีดูไฟเลี้ยงยังไงเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะทำการปล่อยไฟเลี้ยงไปที่ receive ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไฟเลี้ยงผมก็จะออกจากอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์เราเลยนะครับ โดยที่จะเอาออกจาก TTL ของผมนะครับ ก็คือง่ายๆมันออกมาจาก หัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟออกจากหัวชาร์จโทรศัพท์โดยตรงนะครับ หัวชาร์จโทรศัพท์มันอยู่ที่ 5 โวลต์เนาะ ตอนนี้เสียบไฟเลี้ยง receive แล้วนะครับ ไฟ receive จะกระพริบนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เปิดรีโมทนะครับผม จากนั้นนะครับเราจะมาเปิดรีโมทกัน ปึ๊บ เอาทุกอย่างขึ้นให้หมดนะครับ พอเราเปิดมาเนาะนะครับผม อย่างที่ดูนะครับผม ดูแรงดันไฟด้านบนนะครับผม ตัว in นะครับผม นั่นแหละนะครับ in UI หรือเปล่า in UI นะครับ ใช่ไหม มันอ่านว่า UI ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ดูด้านบนนะครับผม ไม่ควรต่ำกว่า 4.6 นะครับผม แล้วก็ไม่ควรเกิน 6.0 นะครับผม ตัวนี้คือแรงดันไฟควบคุมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอันนี้ก็ได้แหละ เพราะว่าส่วนใหญ่อะมันก็ไม่ควรเกินนี้อยู่แล้ว ถ้าอะแดปเตอร์นะครับผม หรือว่า step down เนี่ย อยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ 4.9 นะครับผม ไม่เกิน 5.5 นะครับ มันเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ที่โรงงานทั่วไปมาตรฐานนะครับ เขาใช้กันนะครับ ถ้าเกินนี้ก็คือมันไม่มีมาตรฐานแล้วเนาะ ดังนั้นนะครับผม มันก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายเนาะนะครับ จากนั้นผมก็ทำการจะต่อเข้ากับตัวรีโมทของผมเลยนะครับ โดยผมจะต่อไปที่ Channel 1 แล้วกันนะครับ โดยต่อนะครับก็ต่อเหมือน servo ปกตินะครับผมเอาสายสีขาวขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ นี่ต่อเหมือน servo ปกติเลยนะครับ แล้วก็เสียบไป Channel 1 นะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่รีโมท เราก็จะสามารถควบคุม Channel 1 ตรงนี้ได้นะครับ โดยที่เลื่อนแบบนี้ จะได้ยินเสียงรีเลย์นะครับผมดีดนะครับ ตามระดับมือเราเลย เร็วตามมือนะครับ เร็วมากนะครับ อัตราการตอบสนองนะครับผม 0.1 millisec กันเลยนะครับผม คือเร็วมากนะครับผมยังไม่ถึง 1 วินะครับผมมันมีการตอบสนองแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟตัวอย่างนะครับผม 12 โวลต์นะครับผม 24 วัตต์นะครับ คือวัตต์เยอะมากนะครับ บอกเลยว่าโคตรสว่างนะครับ ผมจะต่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม โดยเราจะต่อกันเลยเนาะนะครับ ผมก็จะต่อไปที่ขาที่ 1 แบบนี้นะครับ ส่วนปลายสายนะครับขาที่ 1 ผมจะไปต่อที่หลอดไฟหลอดใดหลอดหนึ่งนะครับ ขาใดขาหนึ่งขออภัยครับผม ต่อแบบนี้นะครับ ผมก็จะปากจระเข้อีกตัวหนึ่งนะครับผมเอามา เสียบที่ สายกลางนะครับ เอามาคีบที่ขากลางของ รีเลย์สวิตช์ของผมนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะใช้สายไฟแล้วก็ขันน็อตเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขอใช้เป็น ปากจระเข้เพื่อความรวดเร็วในการทดลองให้ดูนะครับ ส่วนปลายสายนะครับที่ต่อจากขากลางนะครับผมเราจะไปต่อกับโหลดนะครับ โดยโหลดในที่นี้ผมจะใช้เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ผมจะเอาไปที่ขั้วลบแล้วกัน หรือขั้วบวกก็ได้เอาขั้วบวกก็ได้นะครับ เพราะว่าหลอดไฟเนี่ยมันสลับสายได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกสายหนึ่งนะครับผม สายใหม่นะ อีกสายหนึ่งนะครับ เราก็เอาไปต่ออีกขั้วหนึ่งของแบตเตอรี่นะครับ ขั้วสุดท้ายก็คือขั้วลบนั่นเองนะครับ เสียบไปเลย เสร็จแล้วนะครับ ปลายสายนะครับ ก็เอาไปต่ออีก ขาหนึ่งของหลอดไฟนะครับ ก็คือขานี้นะครับ ขาสุดท้ายนะครับ มี2ขานะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการ สั่งเปิดปิดนะครับ ด้วยรีโมทนะครับ เห็นไหมนะครับ อย่างนี้นะครับ เปิด นะเห็นไหมครับ สามารถเปิดปิดหลอดไฟได้นะครับ แบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้จะไม่ขึ้นนะครับ ฝั่งนี้จะขึ้นนะครับเราจะไปใช้กับสวิตช์ตรงนี้ก็ได้นะครับทำยังไงนะครับ ให้เอาไปไว้ที่ Channel 5 หรือ Channel 6 นะครับ แล้วแต่เราตั้งค่าไว้นะครับ สวิตช์นี้อยู่ Channel ไหนก็ไปต่อ Channel นั้นนะครับอย่างในที่นี้ผมจะใช้ไปที่Channel 5 แล้วกันChannel 5 หรือ 6 6ผมต่อ 6 ไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองสับดูอันไหน โอเค อันนี้นะครับ จะเห็นว่าเราสามารถควบคุมนะครับผมให้หลอดไฟเปิดปิดได้ตาม ที่เราต้องการเลยนะครับ เปิดค้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ ปิดนะครับ เปิดค้างนะครับ ปิดนะครับ กระพริบ บอกเลยครับว่าเร็วมากนะครับผม อัตราการตอบสนอง 0.1 วินาทีนะครับผม โดยสเปคหลอดไฟนะครับผม ถ้าเป็นหลอดไฟ 12 โวลต์นะครับผมไม่ควรเกิน 120 วัตต์นะครับ ถ้าเป็น 24 โวลต์ไม่ควรเกิน 240 วัตต์นะครับ เพราะว่ารีเลย์เนี่ยมันรองรับโหลดได้สูงสุดที่ 10 แอมป์นะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราลองมาต่อกับมอเตอร์บ้างนะครับ มอเตอร์รองรับมอเตอร์ยังไงบ้างนะครับ รองรับมอเตอร์เนี่ยมอเตอร์ตัวเล็กเลยนะครับ อย่างตัวนี้มอเตอร์ 6 โวลต์นะครับ แต่ผมจะใช้กับ 12 โวลต์แล้วกันนะครับ จนถึง 250 โวลต์นะครับ จะใช้เป็นมอเตอร์ AC DC ก็ใช้ได้นะครับผม โหลดของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไม่ควรเกินกี่วัตต์นะครับ ถ้ามอเตอร์ใช้ 12 โวลต์ไม่ควรเกิน 120 วัตต์นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ 24 โวลต์นะครับผมไม่ควรเกิน 240 วัตต์นะครับ เหลือง่ายๆนะครับผม มอเตอร์เราใช้กี่โวลต์นะครับ เอาไปคูณ 10 นะครับผมได้ค่ามาเท่าไหร่ มอเตอร์ไม่ควรใช้กำลังวัตต์เกินนั้นนะครับผมอย่างตัวนี้มันเหลือๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้กินแค่ 10 วัตต์นะครับ ก็ มาเริ่มต่อกันเลยนะครับ ด้วยเหมือนเดิมนะครับผมขาแรกนะครับผมที่ RC Relay Switch นะครับผมต่อไปที่ขาแรกเลยเนาะ ส่วนอีกปลายสายนะครับผมจะเอาไปต่อที่มอเตอร์นะครับ ขาที่1นะครับ ตัวนี้ไม่รู้ขั้วบวกหรือขั้วลบนะครับสมมติว่าขั้วนี้เป็นขั้วบวกของมอเตอร์แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมอีกสายหนึ่ง นะครับผมเอาไปต่อที่ ขากลางของ RC Relay Switch นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมปลายสายเนี่ยเราก็ เอาไปต่อที่ขั้วบวกนะครับผมของแบตเตอรี่นะครับถ้ากรณีว่าสายข้างนี้เป็นขั้วบวกนะครับผม เราจะกำหนดขั้วด้วยนะรอบนี้นะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับ เราสายมาอีกสายหนึ่งนะครับเอาไปคีบที่ขั้วลบของมอเตอร์นะครับสมมติว่าข้างนี้เป็นขั้วลบนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเหมือนกันนะครับเอาต่อตรงนี้แล้วกันมันต่อได้อยู่ แบบนี้นะครับส่วนปลายสายนะครับก็เอาไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ได้เลย แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาลอง test ดูกันนะครับผมขออนุญาตจับตัวนี้นะครับแล้วก็ มาดูที่รีโมทเรานะครับ ตรงนี้นะครับเราต่อที่ channel 6นะครับผมจะลองสับดูนะครับปึ๊บหมุนนะครับปิดตัดนะครับหมุนนะครับตัดหมุนตัดนะครับเราสามารถเอาไปใส่ channel อื่นได้นะครับสมมติว่าเราอยากให้มันแบบว่าเป็นตัวนี้นะครับ อาจจะดูค่อยๆนิดนึงกล้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่เต็มเฟรมนะครับ เลนส์มันไม่ใช่เลนส์วายเนาะโอเคผมจะต่อไปที่ channel 1เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับผมจากนั้นขอจับมอเตอร์นิดนึงเดี๋ยวมันจะหลุด โอเคสายผมหลุด ปึ๊บเสร็จแล้วผมจะลองโยกตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ สามารถควบคุมมอเตอร์ได้นะครับผมแบบนี้เลย เห็นไหมครับแรงๆเลยนะครับ ก็ถามว่าแรงไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับมอเตอร์เราเลยแหละ โอเคนะครับผม สามารถใช้กับไฟ 220 โวลต์ได้ไหมได้ครับจัดให้ ผมจะเอามาต่อสวิตช์ไฟ 220 โวลต์นี้ให้ดูนะครับว่าสามารถใช้ได้ไหมนะครับโดยจะควบคุมหลอดไฟหลอดนี้นะครับผมตัวนี้มีเบรกเกอร์นะครับผมเป็นโต๊ะทำงานผมนะครับผมจะเอามันมาเปิดไฟนะครับผมตรงโต๊ะทำงานผมเนี่ย ตรงไฟหลอดนี้นะครับ ผมจะมาเปิดปิดมันดูดิจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ คำเตือนนะครับผมหมายเหตุสำคัญเลยนะครับไฟ 220 โวลต์นะครับอันตรายนะครับผมถ้าไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้าไม่มีความรู้เบื้องต้นของไฟฟ้านะครับ ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับที่จะทำนะครับหาช่างฝีมือมาทำให้ดีกว่านะครับเพราะว่าไฟ 220 โวลต์ค่อนข้างแรงอันตรายนะครับผม ก่อนอื่นเราตัดเบรกเกอร์ไปเลย โอเคมืดเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว นะครับ ผมถอดหน้ากากมาแล้วนะครับผมจะตัดคัทเอาท์ไปเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการทำงานเนาะ อันนี้ไฟจริงๆนะไฟ 220 โวลต์นะครับผมต่อผมจำอันนี้ให้ดูก่อนไม่เชื่อดูนะ เอาขึ้นไหม ข้างไหนวะเนี่ย อันไหนอะไรอันนี้ดูตอนเห็นไหมครับมีไฟขึ้นนะครับอันนี้ไฟ 220 โวลต์จริงๆนะครับไม่ใช่ไฟ DC 12 โวลต์นะครับผมของจริงเลยนะครับผม เราตัดเอาไปเลยนะครับ โอเคอาจจะมืดนิดนึงนะครับผม ลื้อออกมาเลยแบบนี้ นะครับ อันนี้สายของหลอดไฟนะครับผมสายแรกเราไปต่อที่ขาแรกของ RC Relay Switch ผมเลยนะครับ แบบนี้ นะครับสายจะยืดนิดนึงนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวไฟช็อตนะครับ ธรรมดาโลกไม่จำเว้ย มันต้องเล่นให้ใหญ่ มันต้องไปให้สุด อีกสายหนึ่งนะครับเป็นเศษสายตรงนี้นะครับผมจะผ่านช่องสวิตช์เดิมนะครับตรงขาเดิมที่เราออกมา เสียบไปเลย แบบนี้นะครับส่วนปลายสายนะครับเอาไปเข้าขากลางของ RC Relay Switch นะครับ แบบนี้นะครับขันน็อตให้แน่นครับผม โอเคนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สายนี้เป็นสายลายของหลอดไฟนะครับส่วนสาย neutral ของหลอดไฟนะครับเอาไปต่อกับชุดโครงหลอดปกติที่อยู่ข้างในตรงนี้แล้วนะครับนี่นะครับ สาย neutral นี้ต่อตรงเข้ากับไฟกันไฟฟ้านะครับส่วนสายลายนะครับผม เอาเข้ารีเลย์สวิตช์ขาหนึ่งนะครับส่วนขาลายของไฟกันไฟฟ้านะครับผมเข้าขากลางนะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ แล้วก็ เอาไปเสียบกับ receiver เรานะครับผมตัวRC Relay Switch นะครับเอาไปต่อที่ ผมต่อที่ channel 6 เลย แบบนี้นะครับส่วนไฟเลี้ยงนะครับผมก็จะเอาไปต่อกับปลั๊กไฟปกติเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีแบตเตอรี่เอามาจ่ายเป็นไฟเลี้ยงให้กับ receive นะครับนี่เอาเสียบกับปลั๊กตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราเปิดรีโมทนะครับโอเครีโมทเปิดแล้วนะครับ receive ยังไม่มีสัญญาณเข้ามานะครับผมจะทำการเปิดคัทเอาท์นะครับเพื่อที่จะปล่อยไฟให้ receive นะครับ ปั๊บ โอเค ตอนนี้นะครับ receive รับสัญญาณแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองสับสวิตช์ดูนะครับผม1 2เป็นไงครับแจ๋วปิดครับเปิดครับปิดครับเปิดครับปิดครับเปิดครับปิดครับเป็นไงครับพี่น้อง ธรรมดาโลกไม่จำ เดี๋ยวให้ดูเต็มโต๊ะเลย มาเดี๋ยวมาไกลๆครับโต๊ะรกๆนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผม มา ตรงนี้กันเลยนะครับ ดู1 2ติดครับดับครับติดครับดับครับติดครับดับครับไฟ220โวลต์นะครับผมหลอดไฟนะครับ หลอดยาวนะครับผมหลอดยาว 1.2 เมตรนะครับสามารถใช้ได้นะครับดูนะครับ เป็นไงครับธรรมดาโลกไม่จำ มันต้องเล่นใหญ่ๆแบบนี้แหละถึงจะขายดี <laughs> นี่นะครับผม ไม่ใช่แค่มอเตอร์ 12 โวลต์มอเตอร์ 24 โวลต์หลอดไฟ 12 โวลต์หลอดไฟ 24 โวลต์นะครับ ไฟ 220 โวลต์นะครับผมเป็นไงล่ะพี่น้อง แจ่มเลยครับแจ่มเลยครับผมดูไว้ดูไว้ ของดีเขาต้องกล้าทำครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมใครอยากได้สนใจติดต่อนะครับผมชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะครับสั่งซื้อกันได้ครับผมตัวนี้นะครับผม RC Relay Switch นะครับผมแบบ1 Channel นะครับผมรีเลย์1ตัวนะครับราคาเพียง150 บาทนะครับผมพร้อมราคาปลีกราคาส่งนะครับผมถ้าใครอยากได้เยอะๆนะครับผม จัดมาครับผม ไฟ220 โวลต์ก็ไม่กลัวครับผมจัดมาครับขอบคุณครับผม